สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนหาเสื้อแบบเรานะคะ ซึ่งเราไม่ได้หามาจากตรงนี้นะคะ เราไม่ได้หามาจากไอ้พวกนี้นะคะ เราอะไปกดตรงนี้มา แล้วมันก็จะขึ้นแบบ Roblox รหัสนะคะ แล้วเราก็เขียนไปเลยนะ ทุกคนเราก็จะเขียนว่า ใครที่อยากได้ชุดแบบเรานะคะ ก็สามารถไปรับชมได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะกดออกแล้วให้ทุกคนนะคะ กดไปสามเหลี่ยมนะ และให้ทุกคนนะเข้า YouTube นะคะ แล้วก็ไปดูแล้วก็บอกว่าแจก ID เสื้อชายและหญิงกับผมในแมป Brookhaven นะคะ แล้วเราได้มานะคะ เป็นน้องอะไรก็ไม่รู้แต่น้องน่ารักนะ แล้วก็คัดลอกเลยค่ะ 787214 นะคะ เขียนเลยค่ะ 87214 98799 นะคะ 9 เดี๋ยว 987 987 99 ได้แล้วได้น้องนี้นะคะ ได้น้องชินามอนนะ ต่อไปเราก็มาเอากางเกงกันค่ะ ก็ 67301 นะคะ 67301 9207 9207 ไปค่ะ เดี๋ยวอะไรอะ 673013 6730 139 139 207 207 โอเคค่ะ แล้วก็กดเลย ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ ใครที่อยากให้เราสอนอะไรอีกนะคะ ก็ สามารถเมนมาให้ แล้วก็สามารถเพจมาจาก YouTube ได้นะคะทุกคน แครอทอันนี้เราเติมอันนี้เราซื้อนะทุกคนไม่ได้เติมเนี่ยซื้อเอง อันละ1 บาทนะแครอทอ่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ